อันนี้ คุณสาคร
อะไร
คือ
อะไรครับ
เพื่อนคนไทยเรา นะครับเขาอ่ะ สมน่าจะ <laughs> อันนี้ตลกดี นิกุ นิกุก็คือ เหนือ
โอ้
น่าจะอาหารไทยมั่ง 危ないよ。ที่คาเมล่าเลย อ๋อ เรื่องอย่างนี้ครับวันนี้นะครับสวัสดีครับคุณผู้ชม สบายดีไหม ผมมันไม่สบายมานานแล้วครับเสียงอย่างนี้ขอโทษด้วยนะครับวันนี้ก็ โอเคดีแล้ว แล้วก็ วันนี้ครับ อันนี้ คุณสาครเพื่อนคนไทยเรา นะครับเขาอ่ะสมน่าจะ <laughs> อันนี้ตลกดี นิกุ นิกุก็คือ เหนือ
โอ้
น่าจะอาหารไทยมั่งคนไทยส่งมาอาหารไทยเพราะว่าคิดถึงอาหารไทย ก็วันนี้ก็เลย ยังไม่รู้นะข้างในเป็นยังไงนะเสร็จมาแล้วอ่ะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรก็เลยแค่เซ็ตแค่พิงย่านอ่ะเดี๋ยวดูข้างในแล้วแล้วค่อยปรับละกันเปิดเถอะนะครับ 3 นี่ อิช เปิดครับผม โอ้ยภาษาไทยโหอันนี้คือเนมใช่ไหม ไส้กรอกมะ
ไส้กรอกอีสานโห
เรียกว่าไส้กรอกอีสาน จริงเหรออันนี้เกี่ยวไงนะ
แหนมหมู
เนมหมู
โห สุดยอด
เดี๋ยว นะวางไว้ดีๆหน่อย
โหไส้กรอกอีสานเพียบเลยหุ้ยพี่
โอ้ย เหมือนสมบัติของเราเอ๊ะ
อันนี้น่าจะเนื้อแดดเดียว
อ๋อ เขารู้ไงคุณตาคนชอบอะไรอ่ะ โอ้เขาเข้าใจเนาะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ให้เนมใช่ไหม
สวย
แล้วก็ เนื้อ น่าจะเนื้อเด็ดเดียว
ใช่เนื้อแดดเดียว
เขาทำให้เหรอ
สุดยอด
หูชิ้นด้วย
หมูพี่
หมูเด็ดเดียว
หมูแดดเดียว
อ๋อ หมูเด็ดเดียว โอ้ โหเขารู้ไงภรรยาผมไม่กินเนื้อ เขาเลยทำมือให้ ครับ
ได้เลย
แล้วก็ ไส้ของอีสานครับ
ก็อีสานโห
จำได้เลยสามีเขาบอกผมว่าห้องครัวเขาเหม็นมากเวลาทำไส้กรอกอีสาน คนญี่ปุ่นอะ บ้านเขาต้องเปิดประตูหน้าต่างน่ะ ถึงจะเขาทำอาหารได้อะใจดีไหมเพื่อเรานะ เสียสละชีวิตขนาดนั้นอ่ะ ว้าว ครึ่งไฟครับ อะไรกันตก อันนี้เนี่ยน้ำพริกปลา
น้ำพริกปลาฮิรามาสะ
ฮิรามาสะ จริงเหรอ
ใช่เนี่ยพี่ฮิรามาสะ
อันนี้เขาดูรายการเราเนี่ยแหละ
อืม
โอ้
น่าสนใจ
อันนี้ มันได้ทำยากแน่เลยเพราะว่าฮิรามาสะ
<laughs>
ใช่ไหมใช่ไหม ก็คือคนไทยนั่นแหละแต่ว่าเอาวัตถุดิบญี่ปุ่นบางทีมาใส่ด้วย น่ารักมะแล้วก็ ไส้กรอกอีสานนะแล้วก็อันนี้ก็อะไรอันนี้สุดท้าย อ๋อ
โอ้น้ำพริกกะปิ
มัน กะปิ เฮ้ ちょっと待ってกลิ่นเริ่มออกมาแล้วนะผมอยู่ข้างนอกอ่ะ โหกลิ่นไทยมาแล้วนะครับที่ฟูจิโนมิยะ <laughs> เดี๋ยวนะผมขอดมก่อนนะ ถ้าผมไม่ใช่โควิดก็น่าจะได้กลิ่น
ถ้าเป็นโควิดไม่น่าจะได้กิน
อันนี้พูดเล่นแหละครับ บางคนก็ไม่มีอาการนะ <laughs> พ่อทำลายลูกอ่อนอ่อนอ่อนมาอีกรอบหนึ่งอีกคนนึงไง เดี๋ยวเขาจะนั่นตอนนั้นไง
ฝึกเลี้ยงน้อง
ใช่ฝึกเรียนน้องแล้วแหละ ทำลายพ่อลูกอ่อนอ่อน
อ๋อ
เท่ๆเลยเท่ๆเลย
ขอดมหน่อย
ดมเลยดมเลย ฝือมาแล้ว มาแล้ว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 
พี่โอ้โห สุดยอดเลย พี่พอแล้วพอแล้ว
เอ๊ะ
ขนาดนั้นเลย
โอ้โหคิดถึงมันได้ จนถึงเสียงหายขนาดนี้
พี่ ถ้าคนไทยเหมือนอันนี้เลยพี่ดมกาว
เดี๋ยวตำรวจมานะ
ติดกะปิโอ้โห
โอ้ย อันนี้กินยังไงอะ
อันนี้ต้องกินกับผักสดครับ
ผักสดไปไหมแต่งั้นมันเติมผักสด
ใช่ครับ
แล้วก็ไส้กรอกอีสานก็น่าจะย่างตัวนี้แหละ ต่อไฟให้หน่อยแล้วก็คอแห้ง ต้องมีน้ำแล้วล่ะ สักครู่สักครู่คุณผู้ชม โอ้ยเขาไปไหนแล้วอะ อาหารไทยชัดๆดูสิน้ำพริกกะปิ
โอ้โห
ใช่ไงอ๋อ โอ้โหนึกถึงมันได้ ฮิรามาสะน่ากินนะ
โอ้
อันนี้น้ำพริก
อารมณ์คล้ายๆน้ำพริกปลาทูหรือเปล่า
น้ำพริกปลาทู
สไตล์แบบน้ำพริกปลาทู
ปลาทูไม่มี
ปลาทูไม่มี
ก็เลยฮิรามาสะ
ครับ
แล้วเขาน่าจะเล่นกับฮิรามาสะปลาตัวนี้เพราะว่าเราเคยไปตกปลาที่ซึชิมะแล้วได้ตัวใหญ่มาก
อ๋อ
ก็เลยเขาเล่นมา โหเล่นมึกเป็นด้วยนะ ขอบคุณไฟสัน <laughs> ผมก็ พยายามเหมือนเมืองไทยนะอันนี้คือคินดอมมา ที่ดำๆตรงนี้อันนี้คือทานเมื่อกี้กระเด็นมานะครับไม่ได้ปรุงรสนะครับ
ไม่ได้ปรุง
เป็นสไตล์ธรรมชาติ
นึกว่าใส่พริกไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แหละ แล้วก็มีกะหล่ำปีนะ อันนี้ก็มีดำๆนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ ครับครับได้ใช้ได้โอเค ย่างดีกว่า โหยเขาทำนะทำเองนะไส้กรอกแบบเนี้ย ขายที่ญี่ปุ่นด้วยเหรอเนาะ สไตล์แบบอาหาร street food อะของเมืองไทยอะนะอันนี้อย่างนี้ใช่ไหม โอ้โห すげえ <laughs> แล้วก็อันนี้ปกติอันนี้ทอดๆนะคุณผู้ชมนะแต่วันนี้ขออนุญาตวันนี้นะผมพอดีเจ็บคอด้วยนะฮะก็เลยใช้น้ำมันน้อยหน่อยวันนี้นะฮะ รักษาสุขภาพนิดนึง <laughs> ก็เลยย่างนิดนึงฮะเดี๋ยววันหลังนะเดี๋ยวผมจะทอดแน่นอน นะอันนี้วันนี้ขอย่างหน่อย แล้วก็แหนม โหย มีพริกชัดๆ
โอ้ย
โอ้โหย
นี่แหละที่โหยหา
<laughs> เดี๋ยวลองดูไหม ของคำบ้านอะ คนไทยทำอาหารที่ญี่ปุ่นแล้ว ให้คนญี่ปุ่นชิมดีไหม ผมว่านะ
น่าสนใจอยากรู้
น่าสนใจนะเดี๋ยว ย่านแล้วเดี๋ยวไปหาเขาดีกว่า เขาจะพูดยังไงอะทำได้ยังไง โอเคกับอันนี้ขอใช้ โอ้
อันนี้กินสดก็ได้ครับ
ชินเหรอ
ย่างก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าพี่กลัวแบบเอ้ยท้องจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็
นี่หน่อยนิดหน่อยกินไหม
ย่างก็ได้ครับ
うん、これ。ああ、うまい。おいしい。
พี่อันนี้อูไม่แต่อันนี้จะไหม้นะครับพี่
ไม่ครับไม่ครับ
ระวังไหม้ครับเอาไว้ข้างๆพี่เอาไว้ข้างๆ
อันนี้ไฟแรงมากไฟแรงมากกว่านี้
ใช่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 โอ้โห
ไฟแรงมาก
กลิ่นดีมากพี่
โอ้โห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 
เอาไว้ข้างๆไว้ข้างๆใช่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 เดี๋ยวมันไหม้อย่างนั้นแหละ
ข้างๆแบบนี้นะดีกว่านะ โอ้ยอันนี้น่าสนใจเอาไม่แล้ววะเนี่ย เบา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  ทำอะไรดีหรือเปล่า โอ้ยแน่มาเลยนะ
อร่อย
แต่แบบอันนี้ย่างดีกว่านะใช่ไหม
แล้วแต่ครับ ถ้า
เออ
กินสดก็ได้กินย่างก็ได้ครับแล้วแต่
อ๋อเหรอ
แต่ส่วนใหญ่ที่เป็นห่อใบตองอ่ะ
อ่า
เขาจะย่างแบบนั้นก็อร่อยดี
อ๋อเหรอ
เพราะใบตองมันจะหอมครับเวลาห่อใบตอง
แต่อันนี้มันย่างยากนะเพราะว่ามันแก่แล้วว่า โอ้ยผู้ช่วยอยู่ไหน อุ้ย หมูเด็ดเดียวได้แล้ว อันนี้กินยังไงครับกินอันนี้เหรอ
กินเลยครับเพราะน่าจะปรุงรสมาแล้ว
โอเคいただきますอาหารไทยได้これうまいเอาเลย รสชาติกำลังดีแล้วก็ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะ ผมไฟสั่นทำ รสชาติหมักไว้พอดีเลยที่ผมชอบเลย เราย่างแบบนี้นะทำให้ กลิ่นหอมมากขึ้น โอ้ยน้ำครับ น้ำชาเข้ากันนะ จังหวัดชิซูโอกะคือขึ้นชื่อเรื่องชาครับ ชา เพิ่งเอาเท่าไหร่ดีครับ10 บาท
20 บาท
20 บาทโอเคเอาข้าวเหนียวหรือเปล่า
ข้าวเหนียวด้วยครับ
โอ้ยลืมข้าวเหนียวเนี่ยเรา จริง ลืมข้าวเหนียวอ่ะ โอ้ยร้อน ร้อนจัง ฟู ฟูชิ โอเค ชิมก่อนนะได้กี่บาท เขาทำเก่งมากเลยเนาะ กลิ่นแรงเหมือนกันนะสำหรับคนญี่ปุ่นนะ สงสารสามีเขา ขอบคุณมากกินครับ มันเข้ากันเนาะ กระเทียมอะระเบิดเลย ข้าวเช้าต้องมีแบบนี้นะเพราะว่ามันรสชาติเข้มข้น
แล้วตัดรสชาติ
ตามปากเลย เข้ากันเลย โอ้ยเสียดายข้าวเหนียวอ่ะ อร่อยจัง ใช่อย่างนั้นมันได้แบบนี้ซื้อได้20 บาทเองนะ คิดถึงเหมือนกันนะ ฟันนี้ คือไส้กรอกครับมองฟันนี้สิครับ รสชาติของประเทศไทยนะ คนญี่ปุ่นจะพูดยังไงอันนี้คือคนญี่ปุ่นที่แบบไม่ใช่แบบนี้นะคือไปนู่นไปนี่รู้จักรสชาติหลายวัฒนธรรมนะไม่ใช่แล้ว คนแถวนี้อยู่ที่นี่เลย ว่าหน้ามือบ้านนี้ไหม เดี๋ยวนะ คำบ้านนี้แหละเดี๋ยวคุณฝากดูเลย 近藤さんมาแล้ว
こんにちは。
こんにちは、こんばんは。สวัสดีครับですอ๋อすげえบ้านเขาอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องถ่ายบ้านเขาอยู่ตรงนี้
こんばんは。
แล้วก็ลองดูว่าอาหารไทยอ่ะข้างบ้านเรานะว่าจะว่ายังไง食べれますかねこれちょっと辛めのちょっと形ですね。これとこれ正直言ってください。美味しいとか美味しくないとかもうเอาพูดตรงๆครับ
はい。
どうぞครับ
いただきます。うん。美味しいですよ。
美味しいですか？
うん。
考えてましたね、今。
いい。
どんな感じですか？
ちょっと濃いめの味ですね。
やっぱ濃いね。
うん。
สำหรับคนญี่ปุ่นแล้วรสชาติเข้มข้นไปหน่อย แต่ก็
なんか辛くはないですね。
使いますか？でこれビールと一緒に飲んだりね、
あ
タイの人やるんですよ。
あ、ああ、これはビールのつまみ最高かもしれないね。
もうกับแก้มไง
うん。
ใช่ไหม
これも一緒。あ、これも同じです。
そうですね。ちょっとじゃあそれも言ってみてください。ぜひぜひ。
そうですね。
นี่เรากินผักตามครับให้เขากินผัก
うん。
近藤さん、はい。
しっかりした味で、
しっかりしたรสชาติชัดดีเข้มข้นดี
箸で手で。
あ、手でいいですよ、手でいいです。
あります。
はい。ちゃんと。
虫のように。
おいしそう、これ、こんなんで、こんなんで。うん。うん。
แล้วกินขิงได้แล้วก็กิน
うん。ね、こうなんか例えば、こう、これもちょっとつまんでください。
これ日本の
日本の生姜です。
生姜だね。
うん。これタイスタイルです。
うん。
Welcome to Thailand. <laughs> あ、佐野さん来てくれた。
こんにちは。
こんにちは。
あ、どうもどうも。
あ、佐野さんすいません。
いえいえ、俺ももう一杯飲んじゃった。なんなんですか？
これですね。
うん。
美味しいです。
あ、これいいですか？
こう、さて、すいません、ちょっと変な。
あ、はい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 。
見本よ。
どうも。
味もしっかりしてるからビールの
じゃあ、
ああ。
つまみに最高かもしれない。
近藤さんはまあ、ใช้ได้นะเดี๋ยวข้างบ้านเราชื่อซาโนะเหมือนกันนะซาโนะซังじゃあ、サノさんよろしくお願いします。じゃあ、
お願いします。
すごいジャパンです。
はい。
คนใหม่มาแล้วครับซาโนะซังมาแล้ว
はい。
でこれ食べて、あ、どうぞ。
ええ。はい、はい、はい。どうも。いいですか？
食べてキャベツをこうむしると
あ、
いうのがタイスタイルで。
あ、あ、これね。い
タイスタイルです。はい。
ただきます。はい。
どうぞ。
うーん。いいですか？うん。
美味しいですか？
美味しい。
本当ですか？
本当美味しいですよ。
本当のこと言ってくださいね。
ちょっとこうね、塩味に効いてるような感じでね。
ちょっと濃いめの味でね。
すごい、うん。濃いめの味で。
あ、そうだね。
美味しいです。
ああ、คนญี่ปุ่นก็ใช้ได้แล้วล่ะ
うん。素晴らしい。うん。で、これは何ですかね。
それも、まあ、ソーセージですね。タイの。
あ、ソーセージね。
はい、はい、ソーセージです。
日本の親父は大好きますよ。
初めてですよ。タイの
日本の味。
あれは初めてです。
ครั้งแรกที่กินอาหารไทย
うん。うん。
โอ้
โอ้
うん。柔らかくて、美味しい、ジューシー。
ジューシー
うん。
ね。
พี่อันนี้เรียกว่าไส้กรอกอีสาน
うん。
ไส้กรอกอีสานこれはタイの東北地方のソーセージです。
うん。あ、美味しいです。初めていただきました。
そうですか。で、これなんですよ。ちょっとすみません。
うん。うん。大好物のキャベツ。
<laughs>
うん。
こういう感じで。
ベーうん。美味しいです。
名前がですね、最高อีสาน
今いいの？
最高遺産。
はい。
最高遺産。 <coughs>
もう一個あるんですよ。ちょっとハードルが、見た目からしてちょっとハードルが高いんですけど、これナムクリップカピって言って、要は、エビの、小エビのエビ味噌です。
ええ。あ、
タイの料理には欠かせないんですよ。
日本にはない。
ないかな。
ああ。
はい。似たようなのあると思うんですけど、
うん。
でこれをですね、つけて食べるんです。
うん。
辛いのが好きな人はちょっと
あ、これをね。
つけて、はい。無理ない程度で。
はい。ええ。
まあ、そのままつけるんです。
こうやってね。
はい。
はい。いいですか。
自分も食べてんで辛いかな。
こんな感じで。
もう大丈夫だよね。
大丈夫ですか？
うん。
あら。
あ、でも、
あ。
ちょっと聞いてさね。でもあまりつけなきゃ大丈夫。
うん。
うん。
ああ、来ますね。
ああ、
うん。
มาแล้วอ่ะ
来るけど、おいしい、おいしい。うん。
だけど、これ、うん。この辛さは OK。
うん。
オッケー。
オッケーオッケー。
ใช้ได้เลย
うん。
ความเผ็ดแบบนี้กำลังดี
これ以上になると、ブブー。
มากกว่านี้ก็ไม่ได้ละそうですか。ちょっと自分も。
で、このね、キャベツの甘みと、
ええ。
これは美味しいです。
うん、このね、美味しいですよ。
美味しいですか？
うん、美味しい美味しい。
あ、これビール必要ですね。ああ。お、辛い。なるほど。
でもやっぱつけすぎちゃうとね、辛いかもしれないけど。
そう。ちょっと辛いですね。
うん。
結構残るから、<laughs> 辛さが。
うん。でも、このキャベツの、甘みで、それが消されるような感じ。
なるほど、なるほど、なるほど。เผ็ดนะแต่ก็กินการันตีเลยว่าทำให้แบบดับกลิ่นดับเผ็ด
うん。いいですよ。美味しい美味しい。好きですね。
好きですか？
うん。
เขาบอกชอบครับ
好き。
ありがとうございます。หัวหน้าหมู่บ้านนี้นะครับありがとうございました。すみません。
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสาน
อร่อย
อร่อย อืม
あ、美味しいですね。
อืม うまいうまいうまい
うんうんうんうまいうまい。うまいอร่อยอ่ะ
อืม
ภาษาพูดอ่ะうまい。佐野光ひかるくん
これ見て、かっこいい。
คือเพิ่มของแรกของฮิการุแล้วนะครับสะสมของฮิการุนอกจากรถยนต์อย่างเงี้ยนะ ก็จะมี อันเนี้ยตุ๊กตาอุลตร้ามา มดแดงอะไรเนี้ยครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะแฟนคลับส่งมานะครับแฟนคลับชื่อ คุณ พานุดนัยสิทธิศักดิ์นะครับคุณเอ๋ขอบคุณนะครับก็ได้รับที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับ หลายๆคนนะผมก็อยากจะขอบคุณคนอยู่ตอนนี้นะขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่งมา ให้ผมและฮิการุหลายอย่างนะครับหมายความว่าของฝากเนาะ อันนี้ก็แฟนคลับนะ สะสมตั้งแต่เด็กๆเนาะแล้วก็แฟนคลับก็เขียนจดหมายบอกว่า <coughs> เขามีลูกสาว ลูกสาวก็เก็บไว้แล้วแหละเก็บไว้ตั้งแต่เด็กๆแต่ว่า พอดีไม่มีลูกชายก็เลยอยากให้ฮิการุเล่นนะครับ ก็ ประทับใจด้วยเนาะฮิการุก็ สะสมอย่างดีเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ ขอบคุณมากครับขอยุ่มที่ตอนนี้นะแล้วก็ผมยังไม่ได้บอกขอบคุณทุกคนนะที่ส่งมาให้เล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณ มากๆนะครับแล้วก็ผมแล้วก็ฮิการุก็ สุขภาพดีขึ้นเลยครับสดใสครับใช่ไหมฮิการุ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับจะได้อยู่ฮิการุนี่อันนี้ติดอะไรอยู่ <laughs> ชื่อ สวัสดีครับ ขอบคุณครับจีฮิการุขอบคุณหน่อยขอบ
ขอบคุณครับ
โอ้ย น้ำมูก <laughs> ขอบคุณครับแล้วก็น้ำมูก ขอบคุณอีกรอบหนึ่งสวยงามฮิการุขอบคุณครับฮิการุ
ขอบคุณครับ
อ๋ออาริกาโต บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับเจ็บ
<laughs>
เจ็บน่าお前ว่าเข็มมากเลย